พี่น้องจากเมืองเลยนะคะ พี่น้องจากเมืองเลยมาร่วมกฐินที่สุโขทัยค่ะ
หลับตานอนหลับเฉยเลย
<laughs> นี่ก็คือพี่น้องจากสมุทรปราการนะคะ
แล้วเราจะได้ชมคลิปนี้ตอนที่ไหนอะคะ
เจ๊น้องพาเลาะนะคะเข้าไปดูได้ที่เจ๊น้องพาเลาะค่ะ สาธุค่ะ ตอนนี้ค่ะ โรงทานค่ะ ญาติโยมกำลังรอที่จะทำพิธีทอดกฐินนะคะ โรงทาน วันนี้ทำอะไรคะ ไข่กระทะ
เดี๋ยวกลับมาถ่ายตอนที่มีไข่ด้วยสิคะ
ค่ะ เอาละ มาทั้งวันเลยนะคะ
เอามาเอากระปุกคนนั้นมาใส่พอแล้วมั้งพอแล้วพอเองมาใส่นี่
ชื่อโรงทานไข่พิซซ่า
ลงทานไข่
หมอปุ๋มเหรอคะ
เนี่ย ย่าก็บอกน้ำพริกอร่อยมาก มันใส่ที่นี่ระวังเถอะคุณนะต้องมาที่นี่อีก
ยินดีค่ะคุณแม่ยินดีค่ะ เข้าไปดูที่เจ๊น้องพาเลาะนะคะเจ๊น้องพาเลาะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู YouTube นะคะ YouTube ค่ะ โจมมาทำอะไรตรงนี้โจมมาทำอะไรตรงนี้
ขอให้เพื่อนถ้วยหนึ่ง ขอให้เพื่อนหนึ่งถ้วย เดี๋ยวบีบนมใส่
ลงทานลงทานลงทาน โจมมาทำอะไรตรงนี้ อ๋อขนมหวาน น้ำแข็งใส
สนใจไหมคะน้ำแข็งใส
ค่ะ น่าทานค่ะน่าทานค่ะอันนี้ลงทานลูกชิ้นใช่ไหมคะ ลงทานลูกชิ้นค่ะ
ไม่เชื่อค่ะ ทำสายตาไม่เชื่อไปน้องบ้าน
ชื่อลงทานอะไรคะ ลงทานลูกชิ้นค่ะ วันนี้ทอดไปกี่กิโลแล้วคะ นำมากี่กิโลคะวันนี้500 โล โอ้โห สาธุสาธุ ไก่มากี่โลคะวันนี้ไก่
30
โอ้โหค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ โรงงานมาเองใช่ไหมคะเท่าแก่มาเองใช่ไหมคะ โอ้ค่ะ นะคะ อันนี้นะคุณน่าจะมาจากสมุทรปราการนะคะเนี่ย <laughs> วันนี้ได้อะไรมาคะแม่ อ๋อ นี่ค่ะพี่คะตรงนู้นตรงนู้นแม่ชีนู่น
ก๋วยเตี๋ยวอยู่
นู่นน่ะก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้น โรงทานส้มตำค่ะ โรงทานส้มตำค่ะส้มตำปูปลาร้าส้มตำไทยใส่พริกเม็ดใหญ่ๆอร่อยอร่อยใช่ไหมคะแม่ค้า ฝั่งนั้นคือโรงครัวนะคะ
แบบมันแข็งๆนะกลัวมันจะไม่ซุก มันแข็งอะไร
อ้าว เมื่อกี้เจออยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้เจออยู่ฝั่งนี้แสดงว่าอาหารโรงทานอร่อยมากใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรมาแล้วอ่ะ
ชาวสุโขทัยทำอาหารอร่อยมาก ค่ะ
แกงขี้เหล็กก็เลย
ใช่ไหมหอยังล่ะแม่หอยัง
พอแล้ว
<laughs>
แกงบอลก็อร่อย
ใช่ไหมคะ
แม่มาจะรู้แล้ว
<laughs>
ง่าย
เดี๋ยวพอนั้นก็มาเดี๋ยวหาตัวไม่เจอ
นิมนต์นะที่ไป
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวขายหมดยัง ยังค่ะเชิญเชิญ อาคนนี้ขนมจีน ขนมจีนขายดีค่ะ
สำหรับ ห้องสุขานะครับห้องสุขาจะอยู่ ด้านซ้ายมือที่เราเข้ามานะครับเลยศาลาวัดไปนะครับจะมีห้องสุขาของทางวัดนะครับตั้ง รถสุขานะครับจอดไว้บริการบรรดา
ช่วงเวลานี้รอนะคะรอทำพิธีทอดกฐินค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ จะใช้ ห้องสุขานะครับ ทางวัดได้เตรียมรถสุขามาจอดไว้เลยศาลาการประเรียนของวัดวังทองธรรมนโรไปนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความ ประสงค์ที่จะ ร่วมเป็น เจ้าภาพผ้ากฐินสามัคคีกับวัดวังทองธรรม
กำลังทำพิธีทอดกฐินกันนะคะ
มะ ยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจ
เริ่มพิธีการทอดกฐินแล้วนะคะ
ศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
วันนี้ชาวบ้านมาร่วมพิธีการทอดกฐิน
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มากมายเลยนะคะ ณวัด วังทองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะป มาสถานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะสุขติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ลัมมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวะลังอะยาจาทา สันติทะสตาปะชักขะชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
คือลำดับต่อไปนะ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา <coughs> อาตมาภาพ ขอเวลาของโยมสัก30 นาที ขอให้นั่งเงียบๆนะ เพราะว่า คนเทศเนี่ยเสียงมันเบามันไม่ค่อยได้ยินขอเวลาให้เงียบคือจะคุยกัน <coughs> แล้วการที่ เราทั้งหลายที่ตั้งใจมาฟัง เทศเนี่ย ถ้าจะ พูดกันจริงๆแล้วอานิสงส์ฟังเทศเนี่ย <coughs> เวลามีกฐินเนี่ย เขาต้องให้พระมาเทศให้ฟัง มันได้สองอย่าง หนึ่งได้อานิสงส์กฐินด้วย สอง คนที่ฟังเทศเนี่ย <coughs> ถ้าเราตั้งใจ ฟังพระสัทธรรมเทศนา แล้วบุญกุศลจะบังเกิดแก่ท่านทั้งหลาย และบุญกุศลนี้ <coughs> จะไปตกแต่งสมบัติของท่านในภายหน้า สมบัติของท่านในภายหน้านั้นจะไหลมาเทมามันสายฝน ที่หล่นจากฟากฟ้านภาลัย สารพัด จะบริบูรณ์พูนผลเกิดด้วยบุญญาฤทธิ์ทุกประการนี่อานิสงส์ฟังเทศ ตั้งใจให้ฟังดีๆนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลกะรันติสะปัญญาวะดัญโยวิจมัชราติ อิมัสสะธัมมปริยายัสสะอัตถุ สาทายสมันเทหิสกจังธัมโม โสธัมโม ติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ ได้รับประทานวิสัชนา ในอานิสงส์กฐินทานานิสังสกถา พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี โดยอนุรูป แก่กุศล